ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินนะครับได้ออกมาชี้แจงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับนัดที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นกรณีที่พูดถึงนะครับคู่ระหว่างหนองบัวพิชญ เอฟซี กับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจังหวะดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับกองหลังหนองบัวพิชญ เอฟซี นะครับอดิศรพรหมรักษ์ครับเตะไปโดนใบหน้าของทางด้านลอนซาน่าดูบูย่ากองหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงกันเนาะว่าควรที่จะเป็นใบแดงหรือไม่นะครับซึ่งก็ทางฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ตัดสินได้ทำการคาดโทษใบเหลืองให้กับผู้เล่นหนองบัวพิชญ เอฟซี เนื่องจากเห็นว่ามีความรุนแรงของการปะทะในระดับปานกลาง เพราะขาของฝ่ายรับไม่ได้เหวี่ยงเข้าหาฝ่ายรุกโดยตรงแต่เป็นการเคลื่อนที่จากล่างขึ้นบนซึ่งมองว่าเป็นการทำผิดกติกาที่ขาดการไตร่ตรองยั้งคิดหลังจากนั้น วี เอ อาร์ ได้ทำการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวโดยมีความเห็นแตกต่างจากผู้ตัดสินในสนามว่าในจังหวะที่มีการแย่งชิงบอลกันนั้นผู้เล่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นบอลได้ก่อนก่อนที่ผู้เล่นหนองบัวพิชญ เอฟซี จะพยายามเตะไปที่บอลแต่เตะพลาดไปโดนบริเวณใบหน้าของฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นอวัยวะที่เปราะบางและมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บร้ายแรงได้จึงมีความเห็นว่ามีโอกาสเป็นการกระทำผิดกติกาอย่างร้ายแรงหลังจาก วี เอ อาร์ ได้ทำการตรวจสอบแล้วได้แนะนำให้ผู้ตัดสินมาตรวจสอบภาพเหตุการณ์จากจอ วี เอ อาร์ ข้างสนามเนื่องจากเหตุการณ์นี้ต้องใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาเพื่อให้ผู้ตัดสินได้พิจารณาว่าการกระทำผิดกติกาดังกล่าวควรลงโทษเป็นใบแดงโดยตรงหรือไม่ เมื่อผู้ตัดสินได้ตรวจสอบอีกครั้งจากจอ วี เอ อาร์ แล้วเห็นว่าผู้เล่นฝ่ายรับพยายามเข้าชิงลูกบอลที่ลอยอยู่ในอากาศโดยการพยายามเตะไปที่บอลแต่ขาถึงบอลช้ากว่าผู้เล่นฝ่ายรุกทำให้เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นหลังจากนั้นหลังเท้าของผู้เล่นฝ่ายรับได้เคลื่อนที่ไปสัมผัสบริเวณใบหน้าของผู้เล่นฝ่ายรุกแต่ความรุนแรงในการสัมผัสไม่มากนักสังเกตได้จากเมื่อเกิดการปะทะแล้วเท้าของผู้เล่นฝ่ายรับได้มีการเคลื่อนที่ออกทันทีโดยไม่มีโมเมนตัมในการเคลื่อนที่ต่อไปหาฝ่ายรุกประกอบด้วยผู้เล่นฝ่ายรุกก็มีการเคลื่อนที่เข้าหาเช่นกันโดยจุดที่สัมผัสเป็นบริเวณหน้าเท้าไม่ใช่ปุ่มสตั๊ดทำให้ผู้ตัดสินยังพิจารณายืนยันตามคำตัดสินเดิมโดยการให้ใบเหลืองจากการทำผิดกติกาที่ขาดการไตร่ตรองยั้งคิด